เป็นไงบ้างพี่มาบ้านแพ้วอ่ะ
ขอบคุณวัยรุ่นบ้านแพ้วมากนะเพราะว่าน้องๆที่นี่ต้อนรับมากแล้วก็ขอบคุณเหล่าบรรดา FC ที่แบบว่าเข้ามาขอถ่ายรูปกันอะไรแบบนี้น่ารักมากน่ารักมาก
มาถ่ายรูปกันเยอะเลยเนาะ
เยอะเยอะ FC เยอะมาก
พี่ FC ขอถ่ายรูปอ่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ เซลฟี่กันแบบถูกใจเลยจังหวะนี้ เออจริงๆอ๋อถ่ายก่อนพี่โอ้โห
ของแท้พี่
เมื่อกี้คือลงไอจีเอา story เหรอ
เดี๋ยว พี่ ทวิตเตอร์ด้วยทวิตเตอร์ขอลง
ทวิตเตอร์ก็พอแล้วไหมไอ้สัส
ขออีกทีน้องถ่ายไม่ทัน
หายไปแล้วโอ้บอกแล้วกูยังหายใจไม่ได้ นะฮะเอามี FC เหรอ
FC FC FC
ฮะ มึงดูกูหายใจมึงดูไม่ออกเหรอ บอกกันตรงนี้ฮะรักนะจ้า FC